สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูเอเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเจอกันในวิชาสังคมศึกษานั่นเองนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 2 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาสังคมศึกษาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดหนังสือสังคมศึกษาไปหน้าที่ 21 เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหัวข้อของเรื่องโครงสร้างและก็ความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียนนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปดูเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้นี้กันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 21 นะคะหน้าที่ 21 นี้นะคะ จากที่เด็กๆได้ฟังเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ไปแล้วนะคะ ก็คือเพลงโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครูเอมีคำถามให้เด็กๆนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนถึงเรื่องโครงสร้างสมาชิกในโรงเรียนกันนะคะ คุณครูขอสอบถามนักเรียนก่อนนะคะ นักเรียนรู้จักใครบ้างนะคะ ที่อยู่ในโรงเรียนของเราประกอบไปด้วยบุคลากรใดบ้าง เช่น ใครคะที่เด็กๆรู้จักภายในโรงเรียน เช่น ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครู แม่ครัวหรือว่าภารโรงนั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะอันนี้เขาเรียกว่าบุคคลที่อยู่ภายในโรงเรียน หรือว่าบุคลากรที่อยู่ภายในโรงเรียนของเรานั่นเอง แล้วเด็กๆรู้จักคุณครูประจำชั้นไหมคะ คุณครูประจำชั้นของเด็กๆชื่ออะไรรู้ไหมคะ เด็กๆต้องรู้นะคะว่าคุณครูประจำชั้นของแต่ละห้องของเด็กๆชื่ออะไร ตอนนี้เด็กๆมาดูในโครงสร้างของสมาชิกในโรงเรียนของเราบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะมาแนะนำทีละบรรทัดให้เด็กๆได้ดูกันนะคะว่าแต่ละคนนั้นนะคะมีโครงสร้างเป็นโครงสร้างของสมาชิกในโรงเรียนมีใครกันบ้างนะคะ คนแรกนะคะของโรงเรียนคือครูใหญ่อาจารย์ใหญ่หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งโรงเรียนเราก็มีผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ต่อมาในลำดับที่ ข้างล่างถัดมานั่นก็คือคุณครูนั่นเอง หรือว่าคุณครูที่สอนเราในทุกๆวิชานะคะ หรือว่าคุณครูประจำชั้นนั่นเอง เป็นครู ผู้สอนของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูบทบาทหน้าที่ของบุคลากรภายในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนักการภารโรง ต่อไปแม่ครัวนะคะ แล้วก็มีหัวหน้าห้องนะคะ แล้วก็มี นักเรียนในห้องเรียนนั่นเองนะคะ นี่คือโครงสร้างสมาชิกในโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูหน้าถัดไปนะคะ หน้าที่ 12 นะคะ หน้าที่ 12 ตรงนี้เขาจะมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียนนั่นเองว่าแต่ละคนนั้นมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ อย่างรูปภาพที่ 1 นั่นก็คือ คุณครูใหญ่อาจารย์ใหญ่หรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่บริหารโรงเรียนนะคะ พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีนะคะ มีคุณภาพและดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสมาชิกทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะ อันนี้คือหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ต่อไปมาดูวงที่2บ้างนั่นก็คือครูอาจารย์นั่นเองนะคะ ครูอาจารย์เนี่ยมีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้แล้วก็อบรมนักเรียนให้เป็นเด็กดีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณครู ประจำวิชาท่านไหนก็จะเป็นคุณครูของนักเรียนนั่นเองนะคะ หรือว่าแม้แต่คุณครูประจำชั้นก็มีหน้าที่ให้ความรู้นักเรียนเพื่อให้เด็กๆมีความรู้นั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นรูปของนักเรียน นักเรียนมีหน้าที่อะไรเนี่ยตัวเรานะคะ นั่นก็คือนักเรียนนั่นเอง หน้าที่นักเรียนคือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครู และก็ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนนั่นเองนะคะ นี่คือหน้าที่ของนักเรียนนะคะ ต่อไปเด็กๆรู้จักเจ้าหน้าที่ธุรการไหมคะโรงเรียนเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ธุรการนะคะ ก็คือมีหน้าที่ดูแลจัดเก็บเอกสารข้อมูลที่เกี่ยวกับโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับเอกสารภายในโรงเรียนของเรานะคะ ต่อไป นักการภารโรงนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ โรงเรียนเราก็มีนักการภารโรงนะคะ นักการภารโรงเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลความสะอาดภายในโรงเรียนบริเวณโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ นี่คือนักการภารโรงนะคะ ต่อไปลำดับสุดท้ายนั่นก็คือ แม่ครัว แม่ครัวมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ แม่ครัวนั้นก็มีหน้าที่จัดเตรียมอาหารที่สะอาด และก็มีประโยชน์ให้แก่สมาชิกในโรงเรียนได้รับประทานกันนั่นเองนะคะอันนี้คือความสัมพันธ์ของสมาชิกในโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะค่ะ เด็กๆมาดูหน้าถัดไปในหน้าที่ 22 นะคะ การปฏิบัติที่ดีต่อกันระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ครูเนี่ยนะคะกำลังสอนเด็กๆอยู่นะคะ ครูเนี่ยก็คือมีหน้าที่สอนหนังสือให้แก่นักเรียนนั่นเอง วิธีการปฏิบัติของครูต่อนักเรียนก็คือ เช่น อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้เพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และนำไปประกอบอาชีพได้นั่นเองนะคะ นี่คือการปฏิบัติตนที่ดีต่อนักเรียนครูต่อนักเรียนนั่นเองนะคะต่อไปการปฏิบัติของนักเรียนต่อครูเช่น นั่นก็คือการแสดงความเคารพยกย่อง เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูและก็ขยันตั้งใจเรียนนั่นเองนี่คือการปฏิบัติตนของนักเรียนแล้วก็ครูนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะเด็กๆดูภาพนี้นะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับการมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนเห็นไหมคะ เด็กคนนี้ไม่มีอะไรคะไม่มีดินสอเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ให้ยืมนั่นเองอันนี้หมายถึงความมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อของข้อที่2นะคะการปฏิบัติตนที่ดีต่อกันระหว่างเพื่อนนะคะ การปฏิบัติของนักเรียนต่อเพื่อนเช่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แนะนำเพื่อนไปในทางที่ดี ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนั่นเองนี่คือเป็นการปฏิบัติของนักเรียนต่อเพื่อนนะคะ ต่อไปการปฏิบัติของเพื่อนต่อนักเรียน เพื่อนต่อนักเรียนที่เพื่อนมีให้เรานะคะ ก็คือปฏิบัติตนเวลาที่เพื่อน ตักเตือนเพื่อนเวลาไม่ให้เพื่อนเราประมาทไม่พาเราไปกระทำชั่วหรือว่ายกย่องให้เกียรติเรานั่นเองนะคะ นี่คือการปฏิบัติตนที่ดีต่อกันระหว่างเพื่อนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะครูเอก็มีโครงสร้างของโรงเรียนมาให้เด็กๆได้ ปฏิบัติทำเป็น mind map ออกมาแบบนี้นะคะ โดยการให้เด็กๆเขียนวันที่นะคะ แล้วก็วิชาให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ แล้วให้เด็กๆทำโครงสร้างของโรงเรียนมาในรูปแบบแบบใดก็ได้ เด็กๆจะออกแบบหรือว่าดีไซน์เป็นโครงสร้างของนักเรียนเองก็ได้ หรือว่าจะดูในหนังสือก็ได้นะคะ ทำมาในรูปแบบของแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งระบายสีให้สวยงาม ขีดเส้นใต้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ ในหัวข้อของเรื่องโครงสร้างและก็ความสัมพันธ์ของสมาชิกภายในโรงเรียนนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่า สมาชิกภายในโรงเรียนของเรามีความสำคัญยังไงบ้าง มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อในวิชาสังคมศึกษานะคะ ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเรียนถึงเรื่องบทบาทหน้าที่และสิทธิของตนเองในครอบครัวแล้วก็โรงเรียนนั่นเองนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ